สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอสอนวาดรูปนะคะ ในวันนี้เราก็จะสอนพวกเอ่อ Straint กับ Fow Pose กันค่ะ สอนวาดเป็น base body กันค่ะ ในวันนี้เราจะสอนวาด คือบางคนก็วาด base แบบเคยมีบางครั้งไหมคะที่คิดว่าวาด base แล้ว มันดูแบบ เฉยๆ มันดูไม่มีชีวิตชีวา หรือว่ามันดูเหมือนตัวละครเราเป็นแค่หุ่นยืนอยู่เฉยๆนะคะ เป็นแบบหุ่น stickman นะคะ แบบอยู่เฉยๆเลยอะไรประมาณนี้ ค่ะ ก็แบบว่า วันนี้นะคะก็จะมาสอนกันนะคะ วิธีวาดเอ่อทั้งแบบเฉยส่วนเอ่อสมมุติถ้ามันเป็นแบบว่า สไตล์ของบางคนนะคะ อันนี้ค่ะเราก็จะเริ่มจากแบบเฉยก่อนเลยละกัน อ่า เพื่อไม่เป็นการรอช้านะคะ จะเริ่มหัวก่อนเลย คอ จึบจึบ ไหล่ อันนี้จะขอไม่วาดเส้นเอ่อสีฟ้าก่อนนะคะหรือจะขอเป็นยกตัวอย่างก่อน เพราะว่าเราจำได้และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาด้วยค่ะ ก็จะเป็นเบสที่เราใช้ปกติเลยนะคะ ใช่ เอว จึบจึบ ต่อกัน อันนี้ก็จะเป็นการสอนวาดเบสในตัวเลยนะคะ ก็สามารถนำกันไปใช้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะอยากวาดเบสแบบนี้ไหมนะคะ พยายามทำให้ได้ก็ได้อะไรอย่างนี้ อ๋อ แล้วก็ถ้าวิดีโอมีการวาดผิดพลาดหรืออะไรก็ตามนะคะ ขออนุญาตว่าถ้าจะทำไปด้วยและดูไปด้วยขอให้ดูให้จบก่อนดีกว่าค่ะ เผื่อ เผื่อคนวาดกระดาษแล้วกันเนาะ เผื่อคนวาดกระดาษแล้วมัน แล้วมันแบบว่า วาดผิดอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นแบบ straight ก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ straight ที่ทุกคนเห็นนะคะ เอ่อ ขอยกตัวอย่าง pose มาหนึ่ง pose แล้วกัน อ่ะ สักครู่นะคะ ขอลบก่อน ใช่ ขอยกตัวอย่าง pose มา อ่ะ เท้าเอวละกัน เท้าเอวประมาณข้างหนึ่ง ข้างขวาละกัน ใช่ อันนี้จะเป็นแบบ straight นะคะ สักครู่นะ รู้สึกว่าขาดูแปลกๆนิดนึงนะคะ ขออนุญาตแก้ขาก่อน ขามันดูสั้นไปหน่อย ใช่ แล้วก็ ลากออกมาสักครู่นะคะ อ๋อ แล้วก็แอปก็จะใช้เป็นแอป Procreate นะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเท้าเอวแบบ straight นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย ก็คือ แล้วถ้ามีคนถามว่า อย่างเช่น เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่านี่เป็น straight หรือว่าอันไหนเป็น flow เอ่อ เราจะลองลากกันนะคะ ก็คือล่างขีดออกมาก่อน ชึบ แล้วก็ลองขีดเส้นตรงในช่วงที่มันจะเป็น straight แบบนี้นะคะ อย่างเช่น เท้าขวาหน้าอก แล้วก็ส่วนสำคัญเลยคือไหล่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่คราวนี้นะคะ เราทำ straight กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นี่เราจะลองทำแบบ flow กันค่ะ อุ้ยสักครู่นะคะ ขอทำเป็นเส้นสีฟ้าก่อนละกัน ทำตามเลยได้นะคะ เราจะลองวาดอันนี้ออกมา flow เป็นได้หลายแบบนะคะ ไม่ต้องแบบในรูปก็ได้ จะเฉียงไปไหนก็ได้นะคะ เราจะลองวาดเส้นเฉียงบ้าง ในอันแรกเป็นเส้นตรงบ้างแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเส้นเฉียงค่ะ ใช่ค่ะ เส้นเฉียงไปเรื่อยๆได้เลย เสียงเฉียงยังไงก็ได้ค่ะ ขวาก็ได้ เฉียงซ้ายก็ได้เลย โอเค คราวนี้เราก็จะลองวาดทับกันนะคะ ว่าจากหัว คอแล้วก็ไหล่เลย ใช่ วาดตามเลยค่ะ จะเป็นวิธีวาดโฟลว์แบบง่ายๆนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบว่า เอ๊ะ เอ่อ คนที่เน้น โอ ซี นะคะ คนที่เน้น โอ ซี แล้วก็เน้นท่าไปด้วยนะคะ บางคนอย่างเช่น บางคนวาดตัวละครเต็มตัวอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็อยากมีท่าให้ตัวละครเขานิดนึงอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้กันได้นะคะ คราวนี้เราก็ลองทำแบบว่าขีดตามเส้นเรียบร้อยค่ะ ขีดตามเส้นได้เลย แล้วปกติเวลาเบสนะคะ หนูจะเริ่มจากหัวไปก่อน เสร็จแล้วก็เป็นตัวมาอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือตามที่วาดเลยแล้วก็ตามเส้นเลยนะคะ เป็นวิธีวาดแบบโครงสร้างที่เร็วเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจำโครงสร้างได้ว่าเราวาดโครงสร้างของเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยจะง่ายค่ะ ใช่ค่ะ ก็วาดไปเลย แม้กระทั่งเท้าเองนะคะ ก็ทำได้เหมือนกัน เท้าเองก็เฉียงได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเฉียงไปตามลำตัวค่ะ ต่อไปก็วาดแขนเพิ่มมานะคะ อันนี้จะขอไม่เน้นรายละเอียดเยอะขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราเน้นเอ่อแบบท่าเฉยๆค่ะ ก็นี่ค่ะ เอ่อคือการวาดแบบ straight กับ flow นะคะ อ๋อ แล้วก็เอ่อชื่อตรงๆของมันนะคะ จะขอเอ่อไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะคะ แต่ว่า เอ่อนั่นแหละค่ะ เราจะขอเรียกว่า straight กับ flow แล้วกันค่ะ ถ้าไป search แล้วไม่เจอนี่ก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อที่เราคิดว่าน่าจะทำให้ทุกคน เอ่อ เข้าใจมากขึ้นนะคะ คือ straight กับ flow แต่ปกติบางคนอาจจะเรียก stiff กับ flow ก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นท่าทั้งหมดเลย เอ่อ แล้วมันก็ใช้กับท่าอะไรก็ได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ท่านี้ งั้น เอ่อ ขอวิดีโอนี้นะคะ เราก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ